สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทั้ง 3 ห้องนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 12 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้ไม่ได้เป็นแค่วันพฤหัสบดีอย่างเดียวนะครับ และวันนี้เป็นวันสำคัญด้วย วันสำคัญนั้นคือวันอะไร วันนั้นคือวันแม่แห่งชาตินะครับ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะครับนักเรียนนะ วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของไทย ก็นับว่าได้นะครับ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นะครับ หรือแม่ของแผ่นดินนะครับ และยังถือว่าวันแม่แห่งชาตินี้เป็นวันหยุดราชการอีกด้วยนะครับ ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันหยุดราชการ แต่เราก็ยังเรียนตามปกตินะครับ สำหรับครูวิชาดนตรีวันนี้ ครูจะมาอธิบายในหัวข้อ ดนตรีในวันสำคัญของชาติและงานรื่นเริงนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการอธิบายอย่างเดียวนะครับ ไม่มีงานนะครับนักเรียนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ดนตรีในวันสำคัญของชาติและงานรื่นเริงนะครับ ปัจจุบันดนตรีมีบทบาทและมีความสำคัญในการดำเนินชีวิตของคนอย่างมาก โดยเฉพาะการนำเอาดนตรีมาใช้บรรเลงในการเฉลิมฉลองวันสำคัญต่างๆนะครับ และใช้ในงานรื่นเริงต่างๆ เช่น ไม่ว่าจะเป็นใช้บรรเลงในการเปิดงาน ใช้สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมงานเป็นต้นนะครับ ต่อมา ข้อที่ 1 ดนตรีในการฉลองวันสำคัญแห่งชาตินะครับ เนี่ยภายในเย็นนี้นะครับ ก็จะมีการเฉลิมฉลองวันสำคัญแห่งชาตินะครับ วันสำคัญของชาติไทยมีหลายวัน เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระมหากษัตริย์ วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินี วันฉัตรมงคล วันรัฐธรรมนูญ เป็นต้น ซึ่งในวันสำคัญเหล่านี้ มักมีการนำเอาดนตรีเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นมานะครับ อย่างเช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระมหากษัตริย์นะครับ มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ และตอนค่ำ ตอนหัวค่ำมีการจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ ส่วนเพลงที่ใช้บรรเลงในการขับร้องในวันสำคัญได้แก่เพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ต่อมาหัวข้อที่ 2 ดนตรีในงานรื่นเริง ดนตรีในงานรื่นเริงมีบทบาทในการให้ความบันเทิง ความสนุกสนาน แก่ผู้ร่วมงานและผู้ชมงาน โดยเฉพาะกิจกรรมทางด้านดนตรีที่มีในงานรื่นเริงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เช่น การแสดงของวงดนตรี การแสดงนาฏศิลป์ เป็นต้น งานรื่นเริงในโรงเรียนนั้น เป็นงานที่จัดขึ้นภายในโรงเรียนเพื่อทำให้เกิดความสนุกสนานแก่ครู แก่นักเรียน ตลอดจนผู้ที่มาร่วมงาน โดยมักจัดขึ้นในโอกาสต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานครบรอบวันก่อตั้งของโรงเรียน งานประจำปีนะครับ เพลงที่ใช้บรรเลงในงานส่วนมากจะเป็นเพลงประจำโรงเรียนและเพลงทั่วไปเพื่อให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน หรือเพลงที่ใช้ประกอบการแสดงต่างๆนะครับ ต่อมาหัวข้อสุดท้าย งานรื่นเริงในชุมชน เป็นงานที่จัดขึ้นภายในชุมชน เพื่อสร้างความบันเทิง ความสนุกสนาน และความสามัคคีให้แก่คนที่อยู่ในชุมชน โดยมักจัดในโอกาสตามวันสำคัญของชาตินะครับ ส่วนเพลงที่ใช้บรรเลงในงานรื่นเริงในชุมชนนี้นั่นก็คือเพลงที่ใช้บรรเลงส่วนใหญ่เน้นความสนุกสนาน บางเพลงก็ใช้ประกอบการแสดง เช่น เพลงไทย ใช้ประกอบการแสดงนาฏศิลป์เป็นต้นนะครับ สำหรับบทที่ 3 บทเพลงในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ ส่วนชั่วโมงต่อไปจะพบกันในบทที่ 4 นะครับ นักเรียนสามารถอ่านหนังสือรอครูได้นะครับนะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ครับ